โอ้โหเต็มกระชังเลยนะทรายแม่น้ำนะครับ นี่ขนาดบ่อทรายนะครับ โอ้โหวันนี้มันมากตกปลาหน้าดินนะครับ ตะกกล้วนๆเลยนะครับฝูงตะกกถล่มครับผม ปลากินนี่ครับ ปลากินอีกแล้ว ดึงมือนั่นดึงมือสองมือสองมือ สองมือสองมือ โอ้โหตัว โอ้ย3 ขีดมาแล้ว โอ้โห เป็นไงนะฮะนี่3 ขีดได้ครับตัวนี้สวยงามครับ เฮ้ยเบ็ดกระดกเบ็ดกระดกเบ็ดกระดก เอาแล้วเอาแล้วยังอยู่ยังอยู่หูใหญ่ใหญ่เฮ้ยตัวนี้ใหญ่ว่ะ เฮ้ยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่เว้ย เฮ้ยเข้าน้ำเข้าต่อโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไหนมาโชว์ดิ
เดี๋ยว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  ตัวนี้เบ็ดตกน้ำเลยโอ้โหครึ่งโลได้ตัวนี้ เฮ้ย ครับและนี่คือผลงานของวันนี้นะครับนี่นะครับ
ก่อนรับชมวิดีโอกรุณากด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
ครับไส้เดือนปลากินแล้วครับอยู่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  โอ้ยปลาต่อ ต่อเฉยๆ เอาแล้วไส้เดือนปลากินแล้วปลากินแล้ว อยู่ไหม อยู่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเชี่ยติด ติดตอติดตออยู่ไหมอยู่ไหม อย่างนี้ต้องกู้ อยู่ไหม น่าจะเป็นปลาหมอตะกับเข้าตอเฉยเลย ติดตะข่ายเก่า ปลาหลุดไปแล้ว
หลุดแล้ว
ครับเหยื่อไส้เดือนกินอีกแล้วครับผม อยู่ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรมาแล้ว เฮ้ยปลานิล เฮ้ยปลานิล เฮ้ยได้ปลานิลด้วย เอาแล้วปลานิลมาแล้วครับโอ้แต่ได้ปลาพิการมาดูดิ ดูดิ ดูหลังดิ นี่ครับ จับตัวได้แล้วครับปลาที่กินเหยื่อไส้เดือนนะครับปลานิลที่บ่อทรายสวนพริกนะครับผม เอาแล้วบันเทิงแล้วนะครับ โอ้โหหายหน้าไปหลายปีนะครับบ่อทรายสวนพริกปลานิลนะครับมาแล้วนะครับแต่ว่าปลามันพิการนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะปล่อยไปนะครับ นี่นะครับผม เนี่ยดูครีบมันนะฮะครีบแหว่งนะครับ เอาแล้วครับปลากินอีกแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่โอ้โหมาแล้วตั้น <laughs> ลูกปลานิลชุ่มมากเลย โอ้โหลูกปลานิลอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับลูกปลานิลโอ้โหวันนี้ ไม่เจอนานมาจนได้ครับ ปลานิลบ่อทรายสวนพริกมาแล้วนะ โอ้โหตัว เพิ่งคลอดนะครับตัวนี้ ยังไม่ใหญ่มากเดี๋ยวปล่อยไปก่อนเหมือนเดิม แล้วครับมาแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับ นี่ดูกระดิ่ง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  วัดครับอยู่ครับอยู่โอ้โหมา ตามเวลานัดหมายจริงๆนะครับช่วงเย็น ปลาตะโกก นี่ครับตะโกกใหญ่ครับผม มาตามเวลานัดหมาย ขึ้นมาแล้วโอ้โหไซส์เป็นไง3 ขีดกว่า เป็นไง จะได้ไหม สุดยอดนี่ครับ นี่นะครับ6 โมงตรงมาตรงเวลาเป๊ะเลยนะฮะ นี่นะครับปลาจะเข้าช่วงนี้ครับผม นี่ครับทุกคน นี่นะครับปลาตะโกกไซส์ประมาณเกือบ3 ขีดนะครับมาช่วงเวลา6 โมงอีกแล้วนะครับมาช่วงเย็นนะครับ นี่ตกหน้าดินนะครับผมนี่ ได้มาแล้วนะครับประเดิม1 ตัวตัวแรก ไซส์สวยเลย โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว กินอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่กินอีกแล้วครับ กินอีกครับ กินอีกแล้วครับ เดี๋ยว วัด อยู่ครับอยู่ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับมาแล้วครับตัวไม่ใหญ่ครับตัวที่สองมาแล้วติดๆเลยนี่ นี่ครับตัวที่สองมาแล้วครับผม ตามมาติดๆเอาอีกแล้วครับตัวที่สามเอาแล้วนะโอ้ยอยู่ครับอยู่ครับท่านผู้ชม อยู่มาแล้วมานี่โอ้ยตัวที่สาม นี่ครับสายใหญ่เหมือนกันครับ2 ขีด โอ้โหมาตามเวลานัดหมายครับ6 โมงตรงมาเลย แล้วครับปลากินอีกแล้วครับนี่คันนี้ วัดอยู่ครับอยู่ กันชัดๆมาแล้วฮะตัวที่สี่ โอ้ยไซส์สวยครับไซส์สวย มาแล้วนี่ครับตัวที่สี่ ตะโกกเหมือนเดิมครับผม สองตัวติดเลยครับนี่ไซส์ใหญ่ครับ3 นิ้ว กินอีกคันแล้วเว้ย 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 ดูโอ้ยเบ็ดกระดกเลยนี่ ตะโกก โอ้ยตัวนี้ใหญ่ โอ้ย โอ้ใหญ่เหมือนกันครับตัวนี้ สองตัวติดอีกแล้วครับผม เฮ้ยเบ็ดกระดกเบ็ดกระดกเบ็ดกระดก เอาแล้วเอาแล้วยังอยู่ยังอยู่หูใหญ่ใหญ่เฮ้ยตัวนี้ใหญ่ว่ะ เฮ้ยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่เว้ย เฮ้ยเข้าน้ำเข้าต่อโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไหนเอามาโชว์ดี
เดี๋ยว ตัวนี้เบ็ดตกน้ำเลยโอ้โหครึ่งโลได้ตัวนี้ เฮ้ย มาแล้วครับ ครึ่งโลได้ครับตัวนี้
กระต่ายหรือแมวไอ้หมู
ครึ่งโลได้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่
ปลาอะไรเนี่ยเอาไปทำอะไรกิน
นี่ครับท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ครับ ตัวนี้ดึงเบ็ดเกือบตกน้ำเลยนะนี่ครับใส่เกือบครึ่งโลเลยนะ นี่ครับท่านผู้ชม ตะโกกใส่เกือบครึ่งโลนะนี่กินเบ็ดโค้งคำนับน้ำเลยนี่ นี่ครับไซส์สวยครับผม มาช่วง6 โมงกว่าๆนะครับนี่ตัวที่7แล้วนะครับแป๊บเดียวเอง สุดยอด เอาแล้วกินแล้วกินแล้วคันนี้ วัดอยู่ครับอยู่ อยู่ โอ้ยได้แล้วครับ มาอีกแล้วโอ้ยสวยสวยสวยโอ้ยเข้าปลา โอ้โห ไซส์3 ขีดมาอีกแล้วโอ้โห วันนี้ได้แต่ไซส์นี้ครับผม นี่โอ้โหวันนี้มันมากตกปลาหน้าดินนะครับ ตะโกกล้วนๆเลยนะครับฝูงตะโกกถล่มครับผม นี่ไซส์3 ขีดนะครับผม ปลากินอีกครับปลากินอีกแล้วครับผม ทางไหนทางไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยติดตะกร้อเชี่ยแล้ว สวยแล้วทำไงดีวะเนี่ย ดึงมือนั่นดึงมือสาวมือสาวมือ สาวมือสาวมือ นี่แล้ว นี่แล้ว โอ้ยติดติด
เห็นไหมกอดงเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ โอ้โห โอ้ยไซส์นี้ โอ้ย 3 ขีดมาแล้ว
ใหญ่อีกแล้ว
โอ้โหเป็นไง โอ้โหไซส์ใหญ่กว่าเดิมอีก ท่านผู้ชมนี่ ได้มา สักครู่นี้เองใหญ่กว่าตัวเดิมอีกนี่ โอ้โหกินดีครับช่วงเย็น10 ตัวแล้วมั้งเนี่ย แป๊บเดียว10 ตัวแล้วครับนี่ตะโกกไซส์3 ขีดนะฮะนี่3 ขีดได้ครับตัวนี้สวยงามครับผม เอาอีกแล้วครับคันนี้กินอีกแล้วครับ โอ้โหอยู่ โอ้โหใหญ่ ใหญ่อีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้ยไซส์สวย โอ้โหไซส์ ตัวนี้ไซส์ประมาณ2 ขีด โอ้โหกินดีจริงๆครับช่วง 6:30
มันมาเป็นฝูงปะเนี่ย
มาเป็นฝูงครับ
เออ
ครับสรุปผลการตกปลาในวันนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับมาทดลองตกปลาที่บ่อทรายหลังบ้านนะครับในช่วง บ่ายโมงครึ่ง นะครับก็ใช้คัน spinning นะครับ ใช้เหยื่อขนมปังหุ้มตะกร้อไป3คันนะครับ แล้วก็เหยื่อไส้เดือน2คันนะครับ ก็ปรากฏว่าในช่วงกลางวันนะครับถึงประมาณ 5:30 นะครับ ปลาตะโกกไม่เข้าเลยนะครับมาได้แต่ปลาลูกปลานิล2ตัวเล็กๆนะครับ เป็นลูกปลานิลที่เพิ่งจะโตนะครับกินไส้เดือนนะครับส่วนปลาตะโกกไม่กินเลยนะครับในช่วงกลางวันนะครับก็ปลาตะโกกเริ่มมากินเหยื่อตัวแรกประมาณ 5:50 เป็นช่วง 5 โมงเย็นนะครับเอ้าปลากินพอดีเลยครับ เดี๋ยวนะฮะ ปลาตอดครับผม โอเคต่อครับ ก็แค่ตอดครับ สำหรับปลาตะกกตัวแรกในวันนี้นะครับเข้ามากินเหยื่อในช่วง 5:50 นาทีนะครับ ก็หลังจากนั้นก็กินรัวๆเลยนะครับเหมือนฝูงมันว่ายผ่านแล้วก็กินเหยื่อ แบบถล่มทลายเลยนะครับก็กินแบบรัวๆหลายตัวเลยเนี่ยนะครับ ก็รวมแล้วได้แป๊บเดียวเอง10ตัวนะครับตั้งแต่ 5:50 จนถึง 6:30 นะครับ ก็10ตัวได้นะครับมีทั้งไซส์2ขีด3ขีด4ขีดจนถึงครึ่งโลเลยนะครับไซส์แม่น้ำเลยนะ ก็ถือว่าวันนี้หมานเป็นพิเศษเลยนะครับวันนี้ใช้เบ็ด นี่นะครับ ใช้เบ็ด spinning นะครับ ขนมปังหุ้มตะกร้อผสมให้เกรดนิดๆนะครับ แล้วก็หย่อนไปสักระยะประมาณ 10 เมตรนะครับปลาเข้าดีจังเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ตะวันตกดินไปแล้วนะครับ ก็ปลา เริ่มเงียบแล้วครับ ไม่กินแล้วนะครับ เมื่อกี้ตอด แต่ว่าไม่รู้เป็นปลาตะโกกหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่า หมานเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ มีปลากินช่วงคืนนะครับ เดี๋ยว อยู่ครับอยู่ครับผมกินครับกิน โอ้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ นี่ครับ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กครับไม่ใหญ่ครับ ตัวเล็กตัวเล็กมาก นี่ครับช่วงกลางคืนก็มีกินเหมือนกันนะครับ นี่ ได้ตัว ปลาตะโกกไปหนึ่งตัวนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะฮะ เอาแล้วครับกินแล้วครับกลางคืนก็กินครับผม เอาแล้วฮะ อยู่ครับอยู่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ยกินครับนึกว่าไม่กิน ได้มาอีกแล้วครับโอ้ยไซส์สวยไซส์สวยโกกตะโกกไซส์สวยอีกแล้วครับ โอ้ยไซส์3 ขีดได้นะครับตัวนี้ แน่นอนจริงครับ นี่ครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วนะครับตะโกกไซส์สวย3 ขีดครับผมช่วงกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ นี่ฮะนึกว่าจะไม่กินครับกินครับช่วงกลางคืน ผมก็ลองตกปลาในช่วงกลางคืนดูบ้างครับ ก็หลังจาก1 ทุ่มไปแล้วนะครับ ก็ยังพอมีปลากินอยู่นะครับ ก็ได้ไม่เยอะนะครับ ได้ประมาณ 2-3 ตัวนะครับ ก็ถือว่ากลางคืนก็ยังกินเหมือนกันนะครับ กินอีกแล้วครับคันนี้กินอีกแล้วครับ เดี๋ยว ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม เงียบไปละเงียบไปละ ยังอยู่อยู่ โอ้ยตัวไม่ใหญ่ ตัวเปียกนี่ <laughs> โอ้ยตัวนิดเดียว ครับสำหรับวันนี้นะครับมีเวลาถึง2 ทุ่มนะครับ ก็ลองตกปลาในช่วง 6:30 นจนถึงทุ่มครึ่งนะครับ ก็ปรากฏว่ายังมีปลา ตะโกกเข้ามากินอยู่นะครับ แต่ว่าไม่กินดีเหมือนช่วง 6 โมงถึง 6:30 นนะครับ ก็ได้เพิ่มมาอีก3 ตัวนะครับ ในช่วง มืดแล้วนะครับ ช่วง1 ทุ่มนะครับ ได้มาอีก3 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็ปลาเริ่มนิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเลิกก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองตกปลาในวันพรุ่งนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูผลงานกันดีกว่านะครับ ครับมาดูผลงานวันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะได้ปลากี่ตัวนะครับ เป็นปลาตะโกกล้วนๆเลยนะครับ วันนี้ฝูงตะโกกถล่มนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะเต็มกระชังเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ โอ้โหเต็มกระชังเลยนะทรายแม่น้ำนะครับ นี่ขนาดบ่อทรายนะครับ เป็นรุ่น 2 ขีดถึง 5 ขีดเลยนะครับ นี่ครับ สายใหญ่ก็มีนะครับ นี่คือระดับเดียวกับแม่น้ำเลยนะครับ นี่มาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับผม นี่นะนี่นะครับ วันนี้ผลงานวันนี้ ดีกว่าเมื่อวานอีกนะครับ นี่ดูไซส์นะครับ ดูไซส์เดี๋ยวจะเทปลามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ วันนี้ได้ถึง10 ตัวได้นะครับผม โอเคครับมันมากวันนี้ นี่ครับ ผลงานวันนี้ครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวจะเทให้ดูนะว่าได้กี่ตัวนะครับผม ครับและนี่คือผลงานของวันนี้นะครับนี่นะครับ ตัวใหญ่ก็ไซส์ประมาณครึ่งโลได้นะครับ แล้วก็4 ขีดอีกประมาณ3 ตัวนะครับ แล้วก็2 ขีด3 ขีดนะครับ แล้วก็ตัวเล็กตัวน้อยก็มีนะครับ นี่ รวมแล้วได้ ทั้งหมดเดี๋ยวนับไปดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัวนะครับ ตัวที่ทำหล่นน้ำหลุดมือหล่นน้ำไปด้วยนะครับ วันนี้ได้12 ตัวนะครับ ก็ได้จากคันสปินนิ่งล้วนๆเลยนะครับผม โอเคแล้วพบกันใหม่ในวันถัดไปนะครับ หมานมากครับ
อุ้ย
ตัวนี้เบ็ดงอน่าดู
ไหนเอามาโชว์ดี
เดี๋ยว
เบ็ดงอบิดเลย
วันนี้เบ็ดตกน้ำเลยโอ้โหครึ่งโลได้ตรงนี้ เฮ้ย มาแล้วครับ
ไอ้บ้า
ครึ่งโลได้ครับตัวนี้
งอ
กระต่ายหรือแมวไอ้หมู
ครึ่งโลได้ตัวนี้
เออตัวใหญ่เลย
ตัวนี้ตัวใหญ่ ช่วงเย็นครับ6 โมงเย็น เข้าดีจังเลยนะ แป๊บเดียว5 ตัวละ เอายังเร็วๆปลากำลังกิน นี่นะครับ ผลงานวันนี้ครับผมนี่เป็นไง นี่ ตก ทั้งวันไม่ได้มาได้ตอนช่วง6 โมงนะนี่6 โมงนี่เข้า นี่แป๊บเดียวได้เกือบ10ตัวแล้วนะครับนี่มีทั้งไซส์2 ขีด3 ขีด4 ขีดนะครับ นี่เกือบครึ่งโลเลยตัวนี้นี่นะครับ นี่นะตกปลาหน้าดินด้วยเหยื่อขนมปังหุ้มตะกร้อเนี่ยเป็นไง นี่ตกใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ6 โมงถึง6 โมงครึ่งเนี่ยได้8-9ตัวแล้วนี่เป็นไง ตะกกล้วนๆนะครับไซส์เบ้อเร่อเลยนะช่วงนี้ ไซส์สวยงามครับไซส์แม่น้ำเลยนะนี่สุดยอดครับผม ใครสนใจมาตกที่บ้านน้ากบได้นะครับผมนี่แต่ต้องมาช่วงเย็นนะช่วงกลางวันไม่กินเลย <laughs> โอเคสุดยอดครับผม